อาจารย์วันนี้แนวโน้มของศาลฎีกาจะออกได้กี่แนวทางบ้างคะ
ผมคิดว่าวันนี้ก็คงจะสองแนวทางนะครับหนึ่งก็คือว่าศาลอาจจะรับคำร้องนะครับกับสองก็คือว่าศาลไม่รับคำร้องนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองแนวทางนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้พอๆกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในวันนี้ไม่ใช่เป็นการอ่านคำพิพากษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับคำร้องก็ยังไม่ได้บอกว่าพยานหลักฐานทั้งหมดนั้นเนี่ยจะมีความเข้มแข็งเข้มข้นหรือว่าถูกต้องอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นศาลก็อาจจะต้องการจะไต่สวนบุคคลนะครับหรือว่าเรียกพยานหลักฐานอะไรมาดูเพิ่มเติมหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าดูเนื้อหาของคดีต่างๆนะแล้วก็รับคำร้องไว้ก่อนก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
และเนี่ยเดียวกันอีกด้านหนึ่งนะครับศาลอาจจะไม่รับคำร้องก็ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก็เคยมีการยกคำร้องไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันในแง่ของขั้นตอนกฎหมายนะฮะถ้าศาลพิจารณาแล้วเนี่ยได้มีการดำเนินการต่างๆที่ถูกต้องตามระเบียบต่างๆของทางราชทัณฑ์อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็รวมไปถึงว่ามีเรื่องในขั้นตอนกระบวนการชั้นปปชอยู่หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะ
ค่ะ
อืม
ไม่รับคำร้องครับเพราะนั้นคิดว่าทั้งสองทางจะเกิดได้พอๆกันครับ
อะ ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ เท่าที่ดูคำร้องของนายชาญชัยเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ยื่นคำร้องไปสองครั้งและศาลเนี่ยก็มีการยกคำร้องไปแล้วนะคะ มาครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับ
ก็คือศาลเนี่ยนัดนัดฟังคำสั่งคดีในวันนี้ เท่าที่ดูเนี่ยคำร้องครั้งที่สามเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างจากสองครั้งที่ผ่านมายังไงบ้างอะคะ
ครับ ครั้งที่สามเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็คงจะมีการบรรยายพฤติกรรมอะไรต่างๆที่มากขึ้นเท่านั้นเองครับแต่ว่าหลักๆก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็อาจจะมีประเด็นอย่างเช่นว่ามีเรื่องของรายงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ส่งไปที่ปปชนะครับอันนั้นก็มีการดำเนินการไปอยู่แล้วก็ยังมีผู้ร้องรายอื่นที่ไปร้องที่ปปชอยู่ด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยก็โดยหลักๆแล้วก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับอาจจะมีเนื้อหาสาระอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างเล็กน้อยครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์มองความเป็นไปได้เรื่องของอำนาจของศาลนะคะเพราะว่ามีการมองด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องไปยื่นที่ศาลปกครองมากมากกว่าหรือไม่เนื่องจากว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ของทางหน่วยงานอย่างกรมราชทัณฑ์แทนที่จะไปยื่นที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอาจารย์มองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างนะคะ
ประเด็นนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่ถ้าศาลไม่รับคำร้องเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ร้องผิดศาลนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่าลืมว่าคำสั่งของกรมราชทัณฑ์นั้นเนี่ยก็ถือเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปเข้าสู่ศาลปกครองน่าจะมีความใกล้เคียงกว่าแต่เพราะศาลฎีกา
ค่ะ อืม
ของแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ยจะเป็นกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจะต้องมีการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับหรือเป็นเหตุของการทุจริตอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ย เป็นเรื่องของระบบราชการนะครับเพราะนั้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันที่ศาลอาจจะพินิจพิเคราะห์นะครับว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับขอบหน้าที่ของศาลก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ในเรื่องนัยยะบ้างค่ะอาจารย์นัยยะทางการเมืองจะเป็นไปในทิศทางไหนจะมีความเหมือนความต่างอย่างไรระหว่างการรับหรือไม่รับไว้พิจารณาของศาลฎีกานะคะอาจารย์
ในแง่มุมทางการเมืองนะครับถ้าวันนี้ศาลไม่รับนะครับก็ทำให้คุณทักษิณเองนะครับก็อาจจะมีความคล่องตัวนะครับขึ้นมาในการเคลื่อนไหวอีกคดีหนึ่งนะครับเพราะจริงๆคุณทักษิณยังมีอีกหลายคดีนะครับที่
ค่ะ
มีเรื่องของการร้องไว้นะครับแม้กระทั่งในเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยก็มีการร้องในคำร้องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้บอกว่าจะทำให้คุณทักษิณสามารถจะมีอิสระได้อย่างเต็มที่นะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันถ้าศาลรับคำร้องแน่นอนว่าตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงที่มีโอกาสนะที่จะนำไปสู่เรื่องของการที่จะดำเนินการทางคดีอะไรต่างๆต่อไปครับ
อืม ค่ะ
ค่ะอาจารย์มองว่า
ซึ่งตรงนั้นมันก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองคุณทักษิณด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
อืม
อืม แล้วอาจารย์มองว่าถ้าเกิดว่าศาลรับคำร้องเนี่ยจะทำให้สร้างความกดดันให้กับคุณทักษิณแล้วก็รัฐบาลแพทองธารมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ในแง่ของการที่คุณทักษิณอาจจะณวันนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับไปช่วยหาเสียงตามเวทีเลือกตั้งท้องถิ่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็อาจจะต้องมีการทบทวนนะยุทธศาสตร์เหล่านี้เช่นเดียวกันนะแล้วก็อาจจะต้องดูในภาพใหญ่นะครับของรัฐบาลด้วยแต่จริงๆเรื่องนี้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลโดยตรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องประเด็นทางข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
กระบวนการในทางยุติธรรมนะฮะหรือว่ากระบวนการในทางราชทัณฑ์นะดังนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ส่งผลกระทบ
อืม อืม
โดยตรงนะครับแต่แน่นอนในทางการเมืองคุณทักษิณก็อาจจะอยู่ในฐานะของคนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษานะครับในการวางยุทธศาสตร์อะไรต่างๆก็อาจจะเป็นผลกระทบในลักษณะดังกล่าวมากกว่าครับ
ค่ะ แล้วการนำไปขยายผลเพื่อที่จะเขย่ารัฐบาลอาจารย์มองว่ามีความเป็นไปได้ไหม หากว่ามีการรับในวันนี้ หรือกระทั่งในคดีอื่นๆต่อไปที่จ่อจะเข้าสู่การพิจารณาด้วยนะคะ
ความพยายามในการขยายผลต่างๆเนี่ยมีอยู่โดยตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เห็นได้ว่าก็มีการไปร้องนะครับหรือว่าการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองนะครับหรือที่เราเรียกว่านิติสงครามเนี่ยกันมากมาย
ค่ะ อืม
นะถึงขั้นว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยไปร้องเลยอันคือให้ set zero ทุกอย่างเลยนะทั้งรัฐบาลทั้งสสทั้งสวนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระบวนการในการที่จะทำให้เกิดการระดมทางการเมืองแบบนี้มันมีอยู่โดยตลอดอยู่แล้วครับผมคิดว่าไม่ได้เฉพาะคดีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
การที่จะขับเคลื่อนการระดมทางการเมืองเหล่านี้ได้หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเด็นความชอบธรรมทางการเมืองนะถ้ารัฐบาลยังสามารถมีเสถียรภาพนะมีความชอบธรรมทางการเมืองอะไรอยู่เนี่ยนะถึงแม้ว่าจะมีการพยายามทำให้สถานการณ์เนี่ยมันไปถึงจุดที่เป็นจุดสุกงอมปลายทางนะเพื่อจะทำให้เกิด
ค่ะ
เรื่องของการใช้อำนาจ
อืม
เช่นการรัฐประหารหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ไม่ง่ายหรอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะและยิ่งในยุควันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับก็มีบทเรียนจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในสังคมไทยนะครับเราก็เห็น
ค่ะ
ความรุนแรงความขัดแย้งทางการเมืองเชื่อว่าไม่มีใครอยากกลับไปสู่จุดนั้นนะแล้วก็อยากจะให้กลไกในทางประชาธิปไตยเนี่ยมันแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองมากกว่านะเพราะฉะนั้นผมว่าถึงมีหรือไม่มีคดีนี้เนี่ยความพยายามของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สำลิดผลได้ง่ายในยุคปัจจุบันนะครับ
อืม
ค่ะ อาจารย์ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทักษิณเนี่ยรอดจากคดีในวันนี้ไปได้นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกว่ายังมีผู้ร้องเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ยอีกหลายองค์กรด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปปช แล้วผู้ตรวจที่จะว่าจะส่งต่อศาลปกครองหรือไม่ หรือว่าทางแพทยสภาที่กำลังที่จะ มีผลการประชุมสรุปออกมา อาจารย์มองว่าหน่วยงานไหนองค์กรไหนที่น่าจะมีน้ำหนักต่อตัวของคุณทักษิณมากที่สุดนะคะ
ผมว่าตอนนี้ปปชนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ารายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นเนี่ยได้ส่งไปที่ปปชนะครับปปชก็ดำเนินการนะครับในการพิจารณาดูว่าในรายงานดังกล่าวมีใครเกี่ยวข้องอะไรยังไงพฤติการต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะขั้นตอนที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญครับนะส่วนการที่มีผู้ไปร้องอะไรต่างๆเหล่านี้นะบางคำร้องก็อาจจะพอมีหลักฐานมีน้ำหนักบางคำร้องก็จะไม่ได้มีน้ำหนักอะไรแล้วก็
ค่ะ
อืม
เป็นการหวังผลทางการเมืองมากกว่านะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในแง่ของกระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐตามรัฐธรรมนูญเนี่ยอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าครับ
ค่ะสิ่งที่มีน้ำหนักที่ว่าเนี่ยผลที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเฉพาะต่อตัวคุณทักษิณที่ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำหรือว่ามันจะทำให้องคาพยพมันเสียหายไปด้วยนะคะอาจารย์
การกลับเข้าไปในเรือนจำเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นข้อถกเถียงทางกฎหมายนะครับว่าบุคคลเนี่ยจะถูกลงโทษซ้ำได้หรือไม่
อืม
นะซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าจะเป็นความผิดก็อาจจะเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวระบบราชการบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับกับการพิจารณาอนุมัติหรืออะไรต่างๆนี้มากกว่านะครับ
อืม อืม ค่ะ